สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ DIY สไตล์ช่างโจ จะมาพาเพื่อนๆทำอุปกรณ์เพาะไม้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เพื่อนๆหลายๆคนคงรู้จักนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำงานไม้ ตัวนี้จะเป็นตัวอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ช่วยในการเพาะไม้ให้เป็นแผ่นครับ เรามาเริ่มกันเลยนะอุปกรณ์ในการทำตัวนี้ก็มีไม่เยอะนะ สว่านนะครับ ไว้เจาะรูนะครับ แล้วก็จะมีลูกหมูครับเอาไว้ขัดตกแต่งนะครับ ในชิ้นงานที่มันมี ความคมนะครับ ใบ ขัดก็จะเป็น ใบเจีย 4 นิ้วเบอร์ 120 นะครับ มีใบตัดนะครับเดี๋ยวจะมี จะได้ใช้นะครับ บ้างนะครับทีนี้ก็จะเป็น ใบขัด 4 นิ้วนะครับผมใบขัด 4 นิ้วขัดเหล็ก มีตลับเมตรนะครับ อุปกรณ์ในการ ขันนะครับ จะมีหลายๆตัวนะครับ เราก็จะมี ตัวนี้ก็จำเป็นนะครับ เอาไว้ ล็อกนะครับตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเชื่อมนะครับ เพื่อที่เชื่อมที่ทำให้เราเชื่อมได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะล็อกประมาณนี้นะครับ ก็จะเชื่อมง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเหล็ก เอาไว้ใช้เป็น ตัวนี้นะครับ จะเป็นเหล็กความยาวอยู่ที่ 14 เซนติเมตรนะครับ รูก็ประมาณ 12 มิลนะครับ ยาว 14 เซนติเมตรรูประมาณ 12 มิล ตัวนี้ผม ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ตัวนี้ก็ตกตัวประมาณ 10 กว่าบาท 12 บาทประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมี เหล็กยาวๆแบนๆประมาณนี้เพื่อนๆสามารถที่จะมาตัดแล้วก็เจาะรูทำได้นะครับ ก็จะ ลดต้นทุนตัวนี้ลงไปนะครับ แต่ถ้าซื้อก็ง่ายนะครับ ผมรูตัวนี้เขาจะเจาะมาให้ พอดีเป๊ะเลยนะ เรามาก็จะใช้ได้เลย ถ้าเราทำเองถ้าเราเจาะไม่ตรงนะรูไม่เท่ากัน มันก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ผมเราจะต้องเจาะใหม่แล้วก็ จะต้องเสียไปเลยนะครับ แล้วก็จะมี น็อตนะครับน็อตไว้กั้นตัวนี้นะครับ เป็นน็อต3/8ยาวประมาณ 4 นิ้วนะครับ มันจะใส่ทะลุลงไปข้างล่างนะ พอเราใส่ไม้ เราก็จะมีน็อต น็อตตัวนี้จะขนาด 1/4 ยาว 4 นิ้วนะฮะเราจะมาไว้ทำขาตัวนี้นะครับ ทำขา เอาไว้หมุนนะครับ ก็ ราคาไม่แพงครับ ตกประมาณถุงหนึ่งประมาณ 59 บาทก็ได้หลายตัวนะครับ ตัว3/8 4 นิ้วตัวนี้ก็ตกประมาณตัวละ 10 บาทครับ เราก็จะมีตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัว3/8ยาวประมาณ 2 นิ้วนะครับ เพื่อที่จะมาร้อยตัวนี้นะครับ ก็ถุงหนึ่งก็ 50 กว่าบาทก็ตกตัวประมาณ6 บาทนะครับผม แล้วก็จะมีตัวเหล็กสตั๊กนะครับ สตั๊กเกลียวตลอดนะครับ ตัวนี้เอามาตัดนะครับ ตัดใส่ตัวนี้ ตัดใส่ตัวนี้ยาวประมาณ 20 เซนนะครับ ประมาณ 20 ตัดใส่ ชิ้นละประมาณ 20 เซนนะครับ เราซื้อมาเส้นหนึ่งก็เหลือเฟือนะครับผม เราก็จะมีอุปกรณ์ขัดตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมมีพวกแปรงทองเหลืองนะครับผมแล้วก็จะมีดอกสว่าน3/8ตัวหนึ่งนะครับ ไว้เจาะใส่รูพวกนี้นะครับผม เจาะร้อยน็อตนะครับประมาณนี้ แล้วก็จะมี ดอกสว่านขนาด1/4นะครับ เจาะร้อยตัวนี้นะครับ ตรงรอยนี้นะครับ ก็จะมีลวดเชื่อมประมาณ 2-3 เส้นนะครับลวดเชื่อม 2-3 เส้นก็พอแล้วนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เจาะถ้าเราใช้เป็นสว่านแท่นก็จะ ดีมากนะครับ สว่านแท่นก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สว่านแท่นถ้าเป็นการเจาะเนาะงานเจาะจะง่ายมากถ้าเราใช้สว่านแท่นครับ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ใช้ สว่านมือธรรมดาก็ได้สว่านไฟฟ้านะครับผม เหล็กสตั๊กตัวนี้ก็จะ ใหญ่อยู่ที่ประมาณ1/2ก็คือครึ่งนิ้วนะครับ ประมาณครึ่งนิ้ว แล้วก็จะมี ข้อต่อสตั๊กนะครับ ข้อต่อสตั๊กตัวนี้เรา จะใช้ประมาณ อันหนึ่งก็ประมาณ2ตัวนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ครับ2ตัวสตั๊กตัวนี้ก็ ขนาดก็จะสวมเข้ากับตัวนี้ได้พอดีนะครับ ก็คือครึ่งนิ้วเหมือนกันนะครับ ราคาก็จะตกประมาณถุง ขายเป็นถุงก็ประมาณสัก50กว่าบาทนะครับ50กว่าบาท แล้วก็จะมี น็อตตัวนี้ อันนี้น็อตตัวนี้เขา ก็ซื้อพิเศษมาอีกนะครับ ประมาณ แบ่งขายก็ห่อแล้ว50กว่าบาทเหมือนกันนะครับ ส่วนมากก็จะราคาประมาณนี้นะครับ น่าจะเป็นขายลักษณะชั่งกิโลนะครับผม50กว่าบาท แต่ถ้าน็อตพวกนี้มันก็จะมีแถมมาให้ กับพวกตัวนี้แล้วนะครับ ตัวนี้มันก็จะแถมน็อตแถม แหวนมาให้ด้วยนะครับ ทั้งน็อตทั้งแหวนเราจะได้ใช้อยู่นะครับ แหวนเราก็จะรองข้างใน อย่างนี้นะครับ แล้วก็น็อตล็อก2ตัวนะครับ แล้วก็ ใช้เหล็ก กาวไนท์นะครับเหล็กกาวไนท์1 คูณ 2ครับ1นิ้ว กว้าง ตัวนี้นะครับ1นิ้วคูณ2นิ้วนะครับ1นิ้วคูณ2นิ้วก็เส้นหนึ่งก็ตกประมาณ300นะครับ300 บาท เส้นหนึ่ง นะครับเราก็มาตัด1เมตรนะครับตัด1เมตรหรือถ้าเพื่อนๆอยากได้สั้นหรือยาวกว่านั้นก็ สามารถตัดได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะแต่ว่าถ้าประมาณ1เมตรที่ช่างโจทำอยู่ก็กำลังสวยนะครับผม ก็เผื่อเราเพาะไม้ประมาณ หน้าโต๊ะหน้าโต๊ะเพาะได้เลยนะครับผมประมาณ90 เซนนะครับหน้าโต๊ะกำลังดีนะประมาณ90 เซน เม็ดหนึ่งเพาะ สูงสุดเพาะได้ประมาณ90 เซนนะครับผมเพราะว่าหน้าเหล็กมันยาวที่1เมตรนะครับ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะเพื่อนๆลองเข้าไปดู ในขั้นตอนต่อไปเลยครับผม ช่างโจขออนุญาต ตัดขั้นตอนการตัดเหล็กออกไป เพราะเหล็กช่างโจได้ตัดไว้ เมื่อนานมาแล้วนะครับความยาว1เมตรพอดีนะช่างโจก็เลยเอามาทำเป็นอุปกรณ์เพาะไม้ตัวนี้นะครับก็เลย ไม่ได้ มีช่วงขั้นตอนการ เริ่มต้นจากการมาร์กจุดที่เราจะเจาะรูโดยวัดจากปลายเหล็กมาประมาณ1นิ้ว ให้อยู่ระหว่างกลางเหล็กแล้วเจาะรูด้วย ดอกสว่านขนาด 3/8 ให้ทะลุทั้งสองด้านทั้งสองฝั่งของเหล็ก เจาะแบบนี้เหมือนกันให้ครบทุกๆเส้นที่เราจะเอามาทำ ทำการมาร์กจุดที่จะเจาะรูโดยแต่ละรูจะห่างกันประมาณ10เซนรูตัวนี้เราจะเอาไว้ร้อยน็อตในตอนที่เรา เพาะไม้ เราจะใส่ลงไปเพื่อที่จะกั้นไม้ เจาะด้วยดอกสว่านขนาด 3/8 เหมือนกันกับ รูข้างๆ รูนี้เราจะเจาะเฉพาะเหล็กยาวตัวบนเท่านั้นเหล็กยาวตัวล่างเราจะไม่เจาะนะครับ โดยการเจาะรูก็เจาะให้ทะลุทั้งสองฝั่งเหมือนกับการเจาะรูแบบแรก ช่างโจทำ3ชุดก็จะมาร์กเหล็ก เพื่อที่จะเจาะรูแค่3เส้น เริ่มทำการเจาะรูด้วยดอกสว่านขนาด 3/8 โดยเจาะให้ทะลุลงไปข้างล่างเลย แล้วเอาตัวนี้นะครับมาเชื่อมใส่ ที่ เหล็กตัวยาวของเรานี่นะครับ มาเชื่อมใส่กับเหล็กตัวยาวของเรา แบบนี้นะครับ ถ้ากลัวว่ามันเชื่อมใส่ไม่ตรงนะครับ ก็เอาตัวยาวเนี่ย มาใส่ แบบนี้นะ ให้ขนานกันไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เชื่อมต่อ ตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะตรง ไม่ต้องกลัวมันจะเบี้ยวนะ ครับจะตรงเป๊ะนะครับเราก็ขยับเอานะ ขยับหา อย่างนี้มันจะไม่บิดนะครับ เสร็จแล้วก็เอาคีมล็อกนะมาล็อกไว้แล้วเราก็ค่อยเชื่อม ไว้อย่างนี้นะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับเราเอาเหล็กสตั๊ดเกลียวสุด มาตัดความยาว 20 เซนนะประมาณ 20 เซน ตัวนี้นะครับ 3 ตัว เพื่อที่เราจะเอาไปยึด กับ ตัวโน้นนะ อันนี้จะเชื่อมต่อก่อนนะครับผม เชื่อมต่อแล้วเอาตัวนั้นมาหมุนใส่แทนนะครับ เชื่อมเสร็จแล้วก็จะได้งานประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอา เหล็กสตั๊กนะที่เราตัดไปแล้วนะมา ใส่ เข้าช่องนี้นะ หมุนเข้าไป ประมาณนี้นะครับ ก่อนเสร็จงานเราก็เชื่อมแต่งให้มัน สวยงามนะครับแล้วก็ขัดแต่งให้เรียบร้อยนะครับมันก็จะดูดี อันนี้เชื่อมแค่พออยู่ไปก่อนนะครับ ทั้ง3อัน ลองมาประกอบ เข้าชิ้นงานกันดูนะครับว่าสามารถที่จะประกอบกันได้ไหมนะครับ อันนี้ผมไปซื้อมานะใน ราคาประมาณ แผ่นละ10 บาทนะแผ่นละ10 บาทก็จะมีเจาะ รูไว้แล้วนะครับเจาะรูประมาณ12 มิล นะครับและความยาวของเหล็กตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ14 เซนติเมตรนะครับ ทาง ปกติแล้วเราจะเอาเหล็ก เส้นยาวๆแบนๆตัวนี้มาตัด ก็ได้นะครับมาตัดแล้วก็เจาะรูเองก็ได้นะครับ อันนี้พอดี ช่างโจไป เจอขายใน Lazada นะครับตก10 แผ่น10 ร้อยกว่าบาทนะครับ รวมค่าจัดส่งก็ ช่างโจซื้อมา20 แผ่นนะก็เฉลี่ยแล้วนะครับรวมค่าจัดส่งก็ตกแผ่นละ10 11 บาท นะครับก็ง่ายดีนะครับผมไม่ต้องมาตัด แล้วก็เจาะรูนะครับ เพื่อป้องกันเราเจาะรูไม่เท่ากันนะเจาะรูไม่เท่ากันแล้วมันจะใส่ จะเสียเลยนะจะใช้ไม่ได้นะครับอันนี้เขาเจาะมาให้แล้วนะครับมันก็จะ เท่ากันหมดเลยนะ เท่ากันหมด มันก็จะเป๊ะเราก็ใส่ได้เลยนะเราไม่ต้องตัดเอง ไม่ยากนะเราก็ประกอบใส่เข้าไปเลยครับ น็อตก็ซื้อมานะ ตัวนี้นะตัวสั้นนี้ตก ตัวละ6 บาทนะฮะ น็อต3/8นะครับ3/8ความยาว2 นิ้วครึ่ง ครับตกตัวละประมาณ6 บาทนะครับตัวประมาณ6 บาท ก็จะแถมตัวนี้มาให้ด้วยนะ ตัวบนเราจะใส่ตัวที่มีรูแบบนี้นะครับ มีรูเจาะทะลุไว้นะ ถ้าตัวล่างจะไม่มีนะ ใส่แหวนไปตัวหนึ่งนะครับเพื่อให้มันหลวมนะ ไม่ต้องแน่นมาก ใส่พอหลวมๆไว้ก่อนนะครับ แหวนเขาก็แถมมาในถุงแล้วนะครับ เรียบร้อยนะประมาณนี้นะใช้งานได้แล้วนะ นี่เหล็กที่เราตัดไว้นะครับเหล็กสตั๊กเกลียวตลอดนะครับตัด20 เซน20 เซนนิดๆก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะนะครับเท่าไหร่ก็ได้นะประมาณสัก20 กว่าเซนกำลังสวยนะครับ ตัวนี้เข้ามา มันก็จะยึดพอดี ทีนี้ก็ทำเป็นมือหมุนนะครับเราเอา น็อตมาหมุนใส่เข้าไปครับ แล้วตัวนี้เราก็จะเจาะรูนะครับ เจาะรูที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ร้อย น็อตเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวหมุน ลองวัดดูนะครับ ประมาณนี้ ก็จะแน่นแล้วเนาะ เสร็จแล้วเราก็เจาะ นำมาเจาะรูเพื่อร้อยน็อตด้วยดอกสว่าน 1/4 เมื่อเราเจาะรูเสร็จแล้วนำน็อตมาร้อยพร้อมล็อกให้แน่น เสร็จแล้วก็นำไปหมุนใส่กับอุปกรณ์ของเราได้เลย ต่อไปก็สามารถที่จะนำไปใช้เพาะไม้ได้แล้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิป หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปผมบ้างไม่มากก็น้อย หากเพื่อนๆชอบคลิปผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ